สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามและก็รับชมรอคอยตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของเรากิ๊กอยู่ตอนนี้ขณะนี้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เรากิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของ เก้าเซียนเนาะค่ะ แนวทางของเก้าเซียนแล้วก็เด่นร่วมเซียนของทั้งเก้าเซียนเนาะ มาให้ FC ได้ติดตามต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดของวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาต่อกันแบบยาวๆเนาะมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์ทั้งวันเสาร์อาทิตย์นี้พยายามจิลงทั้งลาวแล้วก็รัฐบาลไทยให้เนาะแต่ในคลิปนี้เอาลาวพัฒนาของเก้าเซียนไปก่อนเนาะค่ะ ได้มาครบเกือบทุกเซียนแล้วเนาะแล้วเราก็สิทยอยลงให้เด้อค่ะทั้ง7เซียนแล้วก็ ของทั้ง8เซียนนั่นก็มีอีกเนาะ แล้วเราก็สิทยอยลงให้ ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเราก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้ง9เซียนเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้แบบต่อเนื่องเนาะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ที่ยังติดตามอยู่เหมือนเดิมเช่นเคย ทุกๆท่านที่ สนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปของเรากิ๊กเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะ คืนวันศุกร์ก็ค่ะ เข้าไปหลายเซียนอยู่เนาะค่ะ ก็จะมีของช.เชษชัยเนาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะเห็น FC เพิ่นเม้นอยู่ว่า ได้อยู่กับช.เชษชัยก็ได้พอค่าขนมปลาดอกปลาทูเนาะ ดีใจนำค่ะได้น้อยได้หลายก็บ่ว่ากันเนาะแต่ขอให้ว่า เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนเนาะสำหรับคนที่ไม่เข้าก็บ่ต้องเสียใจไปเด้อค่ะ ต้องเสียใจไปสำหรับเซียนๆเนาะก็จะมีของมาดามคำนวณเนาะเดี๋ยวเรากิ๊กก็สิลงให้ ของมาดามก็เข้าไปเต็มๆเนาะค่ะอาจจะบ่ได้เน้นให้แต่ว่าเข้าแบบบ่ต้องกลับเนาะเห็น FC เพิ่นเสียดายอยู่เอาทุกตัวยกเว้น10ที่ออก <laughs> เพราะว่าบ่ได้เน้นเนาะบ่ได้เน้นเพิ่นก็เลยสิบ่ได้ตามมาเบิ่งของเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะค่ะเด่นเก้าเซียนกับเลขเด่นรวมเซียนเนาะ ก็เข้าไปตาตัววิ่งเนาะค่ะเข้าไปที่ตัวรองบ่แม่น จับคู่ชนบ่เข้าเนาะ แอดก็ว่าแม่น37แล้วสิมาคือ FC เว้า FC เม้นก็มาบ่37ก็35แล้วเด้อว่ะ หลุดไปเนาะค่ะ ต้องขออภัย FC หลายๆ สำหรับแนวทาง เด่นเก้าเซียนเนาะ มันออก056เนาะค่ะ ออก56ล่างออก10เนาะ ของเด่นเก้าเซียนมาเบิ่งต่องวดของวันจันทร์ค่ะว่าเลขตัวใดจะชนกันแน่ เด่น9เซียนงวดประจำวันจันทร์เนาะค่ะ เด่นที่6ค่ะ รองที่4จับคู่ชนมี60 67 68 40 49แล้วก็46เนาะที่ชนกันหลายสำนัก เลขเบิ้ลเนาะมี66กับ44นะคะเอามาสรุปไปกับเลขเด่นเนาะเพราะว่าเด่น6กับ4เลขเบิ้ลก็ต้อง66 44แล้วเนาะค่ะที่ชนกันหลายไปต่อกับลาวพัฒนาของวันจันทร์เนาะอันนี้เด่น9เซียนรวมเซียนนะคะ เด่นที่6รองที่4จับคู่ชนมี60 67 68 40 49แล้วก็46เนาะเลขเบิ้ล66กับ44ค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อไว้เป็นแนวทางเนาะกับ9เซียนต่อของที่ชอเชษชัยค่ะผู้ใดเป็น FC แฟนคลับตัวยงรักเดียวใจเดียวแล้วก็เล็งอยู่หมานอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วเนาะก็เห็น FC บางคนเพิ่นก็เข้ามาเมนเนาะเบิ่งของชอเชษชัยอยู่ติเล็งไว้เล็งไว้บัดสิเอาได้บ่ถึกเนาะค่ะเสียดายเสียดายเสียดายบ่เป็นหยังเนาะไปต่อไปใหม่กับชอเชษชัยกับต่องวดของวันที่23เนาะอันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะอาจจะเป็นตัวกราบออก56เนาะเพิ่นให้65แต่ว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะไปกับห้ามลืมเนาะค่ะไปกับเด่นที่5เนาะค่ะของเพิ่นเด่นที่5งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าที่22เนาะเลขเบิ้ล FC แฟนคลับท่านผู้ใดตามต่อปังแน่นอนเนาะค่ะผู้ใดได้ผู้ใดเฮงอีกอะดีใจด้วยค่ะขอเสียงขอสัญญาณให้แนวให้เซียนเพิ่นได้ดีใจเนาะดีใจด้วยถ้าผู้ใดเฮงไปกับชอเชษชัยลาวพัฒนาต่องวดของชอเชษชัยเนาะค่ะเด่นที่6กับ8เนาะเด่นที่8รองที่6 2ตัวมี69 89 60 80เน้นที่89กับ80ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หางเนาะที่เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะเบิ้ล66กับ88 3ตัว3หางมี689 680 668เน้นที่689กับ680ค่ะเลข3ตัวเด่นที่8เนาะค่ะ2ตัวเน้นที่89กับ80 3ตัวเน้นที่689กับ680ค่ะของชอเชษใจเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะมาต่อของมาดามค่ะมีผู้ใดเฮงไปกับมาดามไหมดีใจนำนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามเขา2งวดติดแล้วมั้งนี่ของมาดามเนาะแต่ว่างวดคืนวันศุกร์นี่อาจจะบ่แม่นเน้นเนาะเน้นแต่ว่า มันก็บ่หลายหางเนาะ คัน FC สิเล่นสิมักเนาะ มักอ่ะ แล้วแต่ดวงไผชินมันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิเข้าสิหลุด แนวทางก็คือแนวทางเนาะ ก็ดีใจสำหรับ FC คนที่ผ่านเนาะค่ะ คนที่ผ่าน คนที่สอบผ่าน งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเนาะค่ะ ตัวเน้นออกตัวกลับเนาะ ของมาดามเข้าสองงวดติดแล้ว <laughs> สามงวดของมาดามก็เฮ็ดมาแล้วเด้อสถิติ ลองเบิ่งงวดที่สามจะปังต่อบ่คะ สำหรับของมาดามคำนวณ ภายในเดือนนี้ถือว่าเดินดีอยู่เด้อค่ะ ของมาดาม เดินดีอยู่เนาะ ของมาดามสามตัวเพิ่นก็แตก สองตัวบนล่างมาเนาะ เว้นไปสองสามงวด สองงวด เข้าสองงวดติดแล้วนะคะ สำหรับของมาดามคำนวณ อ่ะ ไปต่อค่ะ ต่องวดนี้งวดที่สาม ขอให้มา ขอให้เฮง ขอให้ FC มันมานำเนาะ ลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดเด่นที่ 6 รองที่ 4 สำหรับของเลขเด่นของมาดามเนาะ สองตัวมี 40 06 43 36 เน้นที่ 06 กับ 36 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ล 44 กับ 66 สามตัวสามหางมี 406 436 446 เน้นที่ 406 กับ 436 ตัวเน้นตัวเจาะเลขสามตัวสองหางเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อ สำหรับลาวพัฒนาเด่นที่ 6 ค่ะของมาดาม สองตัวเน้นที่ 06 กับ 36 สามตัวเน้นที่ 406 กับ 436 ค่ะ หน้าจอค่ะ ไปลุ้นกันต่องวด เข้าสามงวดติดปะเนาะ อันเลขมีที่มาค่ะ ของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งสองตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าเนาะ 48 ตรงๆ แต่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะสำหรับเลขมีที่มา งวดนี้เข้าแต่ตัววิ่งตัวเด่นเนาะ ให้ 1 มันออก 10 เนาะค่ะ เลขเบิ้ล ติดเบิ้ลมันเป็น 11 เนาะ ก็เลยจับคู่ให้ ไปต่อค่ะ ไปต่อกับลาวพัฒนาต่องวดของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เด่นที่ 4 กับ 6 สองตัวมี 40 60 42 62 เน้นที่ 42 กับ 60 ค่ะ เบิ้ล 44 กับ 66 สามตัวสามหางมี 460 642 664 เน้นที่ 460 กับ 642 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเลขมีที่มา เด่นที่ 4 กับ 6 สองตัวเน้นที่ 42 60 สามตัวเน้นที่ 460 กับ 642 ค่ะ ของเลขมีที่มา ไปต่อเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าเข้าไปต่อตัวเด่นเนาะ เด่นที่ 6 เด่นที่ 6 ตัวเน้นตัวเจาะบ่ผ่านเนาะค่ะ ไม่ผ่าน ไปต่อค่ะ ของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าค่ะ ลาวพัฒนาต่องวด เด่นที่ 9 รองที่ 6 เนาะค่ะ สองตัวมี 60 90 63 แล้วก็ 93 ค่ะ เน้นที่ 90 กับ 93 เนาะค่ะ เบิ้ล 66 กับ 99 สามตัวสามหางมี 690 693 แล้วก็ 669 เน้นที่ 693 ค่ะ เลขสามตัวของเลขลับนางฟ้าเนาะ เด่นที่ 9 สองตัวเน้นที่ 90 กับ 93 สามตัวเน้นที่ 693 ค่ะ ของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า เอาแคปหน้าจอ ไปต่อค่ะ ไปต่อของซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็เข้าตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่ 0 แต่ว่าสองตัวเน้นตัวเจาะ สามตัวบ่เข้าบ่ผ่านเนาะ สำหรับของซองสุวรรณ งวดนี้มาบ่ แต่ว่าเห็น FC เพิ่นก็เม้นไว้เนาะ งวดที่แล้ว ว่าซองสุวรรณน่าจะเข้า แล้วก็เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 002 ต้องมา โอ้ เฉียดไปหนึ่งแต้มเนาะ สำหรับ 0110 ที่ถ้าเพิ่นเล่นเพิ่นตัดเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นชอบ บ่รู้ว่าเพิ่นเฮงบ่เนาะ เนาะ <laughs> เห็นเขามาเม้นอยู่ ไม่รู้ว่าผ่านไหมเนาะค่ะ สำหรับวิ่งศูนย์ของซองสุวรรณนะคะ ลาวพัฒนาต่องวดเด่นที่ 5 รองที่ 3 สองตัวมี 39 59 30 50 เน้นที่ 59 กับ 50 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ล 33 กับ 55 สามตัวสามหางมี 359 350 335 เน้นที่ 359 กับ 350 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของซองสุวรรณ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เน้นที่สองหาง เด่นที่ 5 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 59 กับ 50 สามตัวเน้นที่ 359 350 ค่ะ เลขของซองสุวรรณ ไปต่อของเซียนจิระเนาะเซียนจิระก็เข้าตัวเด่นเด่นที่1แต่ว่าไปบ่ฮอดเนาะค่ะสำหรับ10แต่ถ้าสายวิ่งสายรูดอาจจะผ่านเนาะค่ะอาจจะมา ผ่านแน่นอน2ตัวมาตัวเนาะของเซียนจิระ ไอ้13 14 11เลขเบิ้ลเนาะออก10มาต่อของต่องวดค่ะสำหรับเซียนจิระกับลาวพัฒนาเด่นที่3กับ4ค่ะ2ตัวมี36 39 46 49เน้นที่39กับ49ค่ะสำหรับ เลข2ตัว ตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเบิ้ล33แล้วก็44เนาะเลขเบิ้ล3ตัว3หางมี346 439 464เน้นที่346กับ439ค่ะ เลข3ตัว เด่นที่3กับ4สำหรับเลขเด่นเนาะค่ะ2ตัวเน้นที่39กับ49 3ตัวเน้นที่346กับ439ค่ะของเซียนจิระ มาต่อของเซียนหนุ่มเนาะเซียนหนุ่มเข้าไปตัววิ่งค่ะตัวรูดเด่นที่1เด่นที่1รูด1เนาะ เบิ้ล11เลขออก10เนาะค่ะ เลข2ตัว3ตัวไม่ผ่านเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มต่องวดค่ะ ของเซียนหนุ่มต่องวดเด่นที่4รองที่6ค่ะเลขเด่นเพิ่นเนาะ เด่นที่4รองที่6 2ตัว งวดนี้ให้มา6หางเนาะ มี67 68 69 47 48 49เน้นที่47 48แล้วก็69ค่ะเน้น3หางเนาะค่ะ เบิ้ล66กับ44 3ตัว3หางมี647 649 664เน้นที่647ค่ะ เด่นที่4 2ตัวเน้นที่47 48แล้วก็69ค่ะ เลข3ตัวเน้นที่647ค่ะ ของ เซียนซุ่มของเซียนหนุ่มเนาะ มาต่อของแอดเนาะของเลขเรากิ๊กต้องขออภัยไว้ก่อนลง ไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางของแอดบ่เข้าบ่ผ่าน ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะต้องขออภัย FC หลายๆเด้อค่ะ กับแนวทางที่ไม่เข้าเนาะ สองตัวนี้มายากแท้ของแอดเนี่ยเอาเอิ้นเอาบอกแต่ FC เอิ้นเอาเจ้าก็บ่เฮ็ดให้มาจักเทื่อเนาะ <laughs> เข้าแต่ตัวเด่นเนาะที่ผ่านมา เข้าแต่ตัวเด่นแล้วก็มาพึ่งมาเข้าเลขเบิ้ลเนาะค่ะ เบิ้ล77มาแต่ตัวเด่นของแอด แล้วก็มีหลุดบ้างเนาะ เข้าแต่ตัวเด่น มีเข้าสองตัว ตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งงวดเนาะค่ะ ในเดือนนี้ โอ้ เดือนนี้ทั้งเดือน เข้าแต่ตัวเด่นค่ะ เข้าไปสองตัวมีแค่งวดเดียวเนาะ งวดนี้ล็อกกิ๊กขอแก้มือใหม่เนาะ ขอแก้มือใหม่ ขอแก้มือใหม่ ต้องขออภัย FC สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็รักเดียวใจเดียว ขออภัยหลายๆสำหรับเลขบ่เข้า ลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับวิ่งรูดเด่นที่5กับ6ค่ะ งวดนี้เด่นที่5กับ6 สองตัว มี57 58 67 68มาแนวทางมาย้อนหลังอีกแล้วเนาะ <laughs> มาตามสูตรเนาะค่ะ65ออกไปงวดที่แล้วเนาะ งวดนี้มันสิกอดคอกันมาบ่ อันเน้นที่67กับ58ค่ะ เลขสองตัว เลขเบิ้ลมี55กับ66สามตัวสามหางมี556 567 568เน้นที่568ค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะ เด่นที่5กับ6สองตัวเน้นที่67กับ58สามตัวเน้นที่568ค่ะสำหรับเลขของล็อกกิ๊กเนาะ มาต่อปิดท้ายด้วยของเซียนซุ้มค่ะ ของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มเนาะค่ะ หลุดเหมือนกัน ต้องขออภัย FC สำหรับตัวเลขแนวทางให้หนึ่งให้20ออก10เนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งเสียดายเสียดายเนาะ ตัวเน้นต่างหาก เป็นตัวเน้นตัวจอความ10ออกไป ให้20ต่องวดค่ะสำหรับของเซียนซูมกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่2กับ4สองตัวมี25 26 45 46ค่ะ เน้นที่25กับ46ตัวเน้นเนาะ เบิ้ล22กับ44สามตัวสามหางมี245 426 442เน้นที่4เน้นที่245กับ426ค่ะ เลขสามตัวของเซียนซุ่มเด่นที่2กับ4สองตัวเน้นที่25กับ46ค่ะ สามตัวเน้นที่245กับ426ค่ะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะลาวพัฒนาต่องวดวันจันทร์ขอให้ FC โชคดีมีชัยบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทางเก้าเซียนเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของล็อกกิ๊ก ครับ ขอบพระคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ